อ่ะ แวะมาตอบคำถามเพื่อนท่านนี้นะครับ ว่าน้ำยาที่จิ้มกับรถเนี่ยคนละคันกันอ่ะวันนี้เอาตัวรถมาให้ดูนะครับ นี่คือรถคันที่ผมเอามาทำคลิปรีวิวนะครับ จุดที่ผมชี้นะครับ อันนี้คือคลิปแรกนะครับ ที่ผมทำ อันนี้ไม่มีรอยเลยรอยหายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับ ผมทำจากตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ไม่มีรอยแล้วนะครับ ที่จริงอ่ะมันจะมีคลิปหนึ่งก็คือตรงนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมเนี่ยเอารถมาจอดข้างทางแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นปะ เวลาเราเอารถมาจอดข้างทางแบบเนี้ยมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วมันจะเขียนข้างๆเราแบบนี้ครับ นี่คือ รถคันที่ผมรีวิวนะ มายืนยันให้กับลูกค้าทุกๆคนดู ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือรถคันที่เรามาทำจริง ๆ นะครับ เราไม่ได้เมคขึ้นมา เนาะเราซื้อมาใช้งานจริงโอเคไหมครับ อ่ะ ฝากแนะนำต่อนะใครที่สนใจนะครับรถริ้วรอยจากการขีดข่วนของรถที่ไม่ได้เป็นรอยลึกมากเนี่ย รุ่นนี้ผมแนะนำเลยโคตรดีบอกเลยอย่างดี ราคาแค่ประมาณ ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเขาเขียนไว้ประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสาม บาทเองนะครับสองร้อยกรัมอ่ะดูที่ตะกร้าก่อนราคาเปลี่ยนแล้วกัน